Slow อย่างนั้นเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดี เพื่อนชาวโฟวินทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เจอกันเช่นเคยครับกับ Songchannel Truck and Fishing ครับผม คลิปนี้แนะนำวิธีเข้าเกียร์รถโฟวิลแล้วก็ วิธีแนะนำเทคนิคการนำรถ ลงทางลาดชันนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ Songchannel Truck and Fishing ครับผม อ่าต่อไปเรามาดูวิธีการเข้าเกียร์รถโฟวิลนะครับ อันนี้จะเห็นเป็นเกียร์ ปกติของรถยนต์ปิกอัพทั่วไปนะครับผม หนึ่ง สาม ห้า สอง สี่นะครับ แล้วก็ R ถอยนะครับ ส่วนคันเล็กนี่เป็น คันเข้าโฟวิลนะครับ ด้านบนนี่ เอช สอง หมายถึง ขับเคลื่อนความเร็วสูงสองล้อหลังนะครับ ด้านหลังนี่เป็น เอช สี่ หมายถึง ขับเคลื่อนขับเคลื่อนสี่ล้อ ความเร็วสูงเหมือนกันนะครับผม ตำแหน่ง N เป็นเกียร์ว่างครับ ถ้าเข้าตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วจะไม่ รถจะไม่วิ่งนะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่ง แอล สี่ หมายถึง low สี่นะครับผม low สี่ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ slow slow แล้วมาที่รู้วิธีการเข้าครับผม ก่อนเข้าเกียร์นี่คือจอดรถสนิทนะครับ จอดรถนิ่ง เหยียบคลัตช์ครับ ตอนนี้เราอยู่ตำแหน่ง แอล สอง นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ครับ อยู่ตำแหน่ง เอช สอง ดึงมาด้านหลังครับ ดึงมาด้านหลังเป็นอยู่ตำแหน่ง เอช สี่ นะครับ ขี่สัญญาณไฟ โฟร์ wheel ขึ้นโชว์ สัญลักษณ์ไฟ โฟร์ wheel โชว์นะครับ ต่อไปเรามา ดันมาขวาสุดครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ว่างนะครับผม เข้าถ้าเกียร์ว่างนะ รถจะไม่วิ่งนะครับ เกียร์ว่างแล้วก็เราก็ดันหน้าสุดเลยครับ อีกล็อกหนึ่ง อันนี้เป็นตำแหน่ง แอล สี่ Low สี่ นะครับ ไฟ โฟร์ wheel โชว์ครับผม ครับ เปิดอีกรอบนึงครับ ตัวเกียร์ว่างครับ นี่ว่างครับ ตำแหน่ง แอล สอง ไม่ใช่ตำแหน่ง เอช สอง ครับ เอช สอง ไฟ โฟร์ wheel จะหายไปนะครับ ดึงมาหลังครับ เหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ ตำแหน่ง เอช สี่ ไฟ โฟร์ wheel โชว์นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบความเร็วสูง แล้วก็ ดันมาขวาครับ ล็อกล็อกล็อกแรกนี่จะเป็นว่างนะครับ ดันไปอีกรอบนึงครับ ตำแหน่ง แอล สี่ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธี นำรถลงทางลาดชันกันนะครับด้วย เราจะเปลี่ยนเป็น ใช้ใช้ใช้โลสีนะครับใช้โลสี เพื่อให้เห็นเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเคหนึ่งครับ สำหรับรถ เกียร์ slow สี่ขับเคลื่อนสี่ล้อ slow นี่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์ห้า สูงสุดอยู่ที่ ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ตรงทางชันนี่คนใช้เกียร์สองลงนะครับ เพราะว่าเกียร์สองนี่จะช่วยให้ฉุดรถไม่ให้วิ่งลงเร็วเกินเกินไปครับไม่ต้องแตะเบรกมากครับ ถ้าเป็นรถเบานี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นรถหนักนี่ ต้องใช้เบรกเยอะหน่อยนะครับ ลงพ้นแล้วใช้ใช้เกียร์สามได้ครับ เกียร์สาม slow ทางขรุขระครับทางในไร่ เป็นสวนยาง ตอนขาขึ้นถ้าเป็นทางขึ้นลาดชันที่ จะลำบากกว่าทางขาลงนะครับผมขาลงนี่จะไม่เท่าไหร่ เพราะว่า ไม่ได้ใช้กำลังรถเยอะเป็นขาขึ้นนะครับ โอ้เบรกเบรก โอ้ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ slow นี่ส่วนมากจะใช้ขึ้น ขึ้นทางชันๆนะครับทางเข้าไร่เวลาเข้าในร่องไร่อย่างนี้ก็ ถ้าเป็นรถหนัก ทางชันค่อนข้างที่จะขึ้นลำบากนะครับต้องใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ slow นะฮะ ถ้าเป็นสี่ล้อแบบ high H H สี่ได้ก็ แทบจะขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเป็นรถหนัก ต้องใช้ slow อย่างนั้นเท่านั้นนะครับ ทิวทัศน์สวยดี คนจะลงที่ที่เกียร์ต่ำๆนะครับ อย่างเกียร์สาม เกียร์สามนี่ยังพอได้นะครับ ถ้าเกียร์สี่นี่จะเร็วไปแล้วก็จะใช้เบรกเยอะนะครับ พี่น้องๆท่านไหน เอฟ ซี ท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรก็มิ้นเข้ามาถามได้เลยนะครับผม ตอนนี้ ลงเกียร์สองนะครับ ถ้าเป็นรถหนักต้องลงเกียร์สองนะครับ รถเบาในสามได้นะครับตรงนี้ ทางค่อนข้างจะชันแต่มันก็ไม่ยาวนะครับมันชันแต่มันไม่ยาว ถ้าลงเกียร์สามนี้ก็ใช้เบรกช่วยนะครับ เมื่อกี้เราลงมาคันที่เกียร์สองไม่ได้ใช้เบรกเลยนะครับ ปล่อยเลย เป็น slow ขับรถไปก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ <laughs> ท้องไร่ อันนี้ค่อนข้างที่ชันลงเกียร์สองนะครับ เกียร์หนึ่งก็จะอืดไป เกียร์สามก็จะเร็วไปนะครับ จะเห็นว่าทาง ขรุขระมากเลยครับชัน ถ้าฝนตกนี่ ทางแถวนี้นี่ โฟวินเท่านั้นนะครับ <laughs> ถ้าทาง เราสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวโฟวิลแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ชมช่อง Songchannel Truck and Fishing ในคลิปนี้ก่อนนะครับผม ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์ไม่เล็กไม่มากก็น้อยนะครับผม ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Songchannel Truck and Fishing ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมลูกกระดิ่งด้วยนะครับผม จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ปูใหญ่